สนับสนุนโดย Google Chrome เว็บคือสิ่งที่คุณสร้างสรรค์ ทอส.ฝ่าวิกฤตน้ำท่วม
ตอนนี้ไอ้ความก้าวหน้าของดนตรีป๊อปในประเทศไทยคือว่ามันเลียนแบบฝรั่งเก่งกว่าเมื่อก่อนเราน้อยใจเกาหลีนะเราต้องทำเก่งเหมือนเขาบ้างเรื่องอะไรเราจะแพ้เกาหลี <laughs> เราสู้กับเกาหลีในการที่จะเป็นฝรั่งโอ้ยยา
เราด้วย
เลยไม่เอาเราต้องสู้ของเราเอง
แต่ จริงๆอย่างที่ต้องพูดถึงคือเรื่องของวงฟองน้ำเพราะจริงๆอาจารย์เป็นผู้ก่อตั้ง
ครับ ครับ
วงนี้ด้วยจุดเริ่มต้นของวงฟองน้ำมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
ก็สมัยนั้นมันจะมีช่องโหว่เป็นฝรั่งก็เป็นฝรั่งเป็นไทยก็เป็นไทยเราก็คิดที่จะสู้ในประเด็นนี้นะ
อืม
ว่าทำยังไงที่จะเชื่อมโยงกันให้เป็นเนื้อเดียวกัน
ครับ
ก็เลยสร้างฟองน้ำขึ้นมาตอนแรกมี3คนมีผมแล้วก็ครูบุญยงเกตคงแล้วก็จิรพันธ์อังสวานนท์วันแรกเราซ้อมแล้วโอ้โหไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับ
ให้ครูบุญยงตีระนาดฝรั่งแล้วก็ผมเล่นเปียโนจีก็ดีดกีตาร์ไม่เป็นศัพท์เลยไม่ได้เป็น
มันไม่เข้ากันเลยใช่ไหมครับ
<laughs> ไม่เข้า แต่ไอการที่เราตั้งใจเรามีเป้าหมายเดียวกันก็ขัดเกลาแก้ไขแล้วก็ใช้ความอดทน <laughs> ความเพียรจนกระทั่งเราสามารถเจอหนทางที่ธรรมชาติสำหรับเราทั้ง3คน
แต่จุดเริ่มต้นจริงๆของอาจารย์ที่ไปสัมผัสเครื่องดนตรีไทยชิ้นแรกเนี่ยคือเมื่อไหร่ และเครื่องดนตรีอะไรครับ
โอ้ นั่นกลับอันนั้นต้องกลับไปที่พิษณุโลกอีก ห้องพักของผมติดป่าช้าเขาต้องเผากันทุกวันใช่ไหมเผากันแล้วต้องมีดนตรีเป็นดนตรีไทยเขาเรียกว่าชุดนางหงส์ ฟังนางหงส์อ่ะโอ้มันเป็นเพลงที่ลึกซึ้งยิ่งใหญ่ลงไปดูนะเด็กๆกำลังตีเก่งเหลือเกินนะ ก็พอย้ายไปเชียงใหม่ผมก็ไปหาอาจารย์สิริชัยชาญภักจำรุนแล้วก็ร่ำเรียนระนาดจากท่านแล้วก็ภายหลังก็ได้เจอครูบุญยง
ครับ
แล้วก็เรียนกับครูบุญยงแต่ว่าครูบุญยงดุทีเดียวอ่ะโอ้ยทำไมมึงโง่เหลือเกินคนอื่นเขาต่อได้ทันทีปุ๊บแล้วก็เราต้องครั้งที่2ครั้งที่3ถึงจะจำได้
ฮะ ครับ
แล้วผมเคยเห็นหน้าคุณแกก็โอ้โหโง่เหลือเกินเราจะไปรอดแล้ว
อืม
<laughs> เรามันมีแต่ความตั้งใจว่าผมจะเอาให้ได้
จะทำให้ได้ล่ะ
ทำให้ได้
มันดูเป็นสิ่งที่แปลกป่ะครับที่คนฝรั่งคนหนึ่งผมสีทองนั่งอยู่กับเครื่องดนตรีไทย
โอ้ยแปลกคนก็มองหน้าว่าอาจารย์ทำอะไร เป็นเรื่องที่คนก็
มีคน
คิดว่าผมก็เพี้ยน เอ๊ะทำไมผมจะสนใจดนตรีไทย
ครับ
ทำไมผมจะรักดนตรีไทยเหมือนกับผมรักโมซาร์ทหรือเบโธเวนให้ความสำคัญเท่ากัน
อืม ครับ
ซึ่งตรงกันข้ามอ่ะถ้าผมถามคุณในฐานะที่เป็นนักดนตรีสากลแต่เป็นคนไทยนะ
ครับ อ่า
ทำไมคุณชอบโมซาร์ทแล้วก็ไม่ชอบพระประดิษฐ์ไพเราะแล้วใครมีปัญหาอยู่ในจิตใจมากกว่ากันคุณหรือผม
<laughs>
ในสมัยนั้นจะตามครูไปที่ไหว้ครูต่างๆแล้วก็ครูจะเข้ามันจะมาจากข้างหลังเนี่ย ซึ่ง ผมเคยเป็นเวลาอยู่ในไหว้ครูผมเคยเป็นหลายๆครั้งประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในนั้นอันนี้เป็นพลังของดนตรี
ครับ
สามารถพาให้เราไปประสบการณ์หรืออยู่ในสภาพจิตใจที่เกินกว่าที่เราจะสามารถสร้างขึ้นมาเอง เราก็รู้สึกว่าต้องมีอะไรสักอย่างมาช่วยเราเราก็เรียกว่าครู
อืม ครับ
มาข้างหลังแต่มันกลายเป็นว่าเราเป็นอีกคนหนึ่ง
ดนตรีไทยของเราก็ยังมีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างดีอยู่เพราะเราจะเห็นคนรุ่นใหม่
ครับ รุ่นใหม่เป็นความหวังตลอดไม่ว่าดนตรีไทยเดิมหรือว่าดนตรีป๊อปหรือว่าร็อกก็มีการก้าวหน้าเหมือนกันนะ
มาเล่น ครับ อืม
ตั้งแต่สมัย Modern Dog มาเรื่อยๆวิวัฒนาการในร็อกก็มีอยู่ก็เราเห็นการเคลื่อนไหวในแต่ละประเภทของ
ครับ
ดนตรีไทย พอสมควร
อาจารย์ก็ทำอะไรให้กับประเทศนี้เยอะมากเลยนะครับ
ก็เรารักไงเราอยากจะให้แล้วก็สร้างลูกของเราด้วยกันไม่ใช่แค่ลูกของผมเองในครอบครัวของผมเด็กไทยเนี่ยอยากจะช่วยสร้างให้เขามีชีวิตอนาคต
ครับ
ทัศนคติที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ครับ
หาตัวตนให้เจอไม่ใช่ไปก๊อปหรือดูจากอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับหรือซื้อของแล้วก็แสดงว่าฉันดี
อืม
ไม่ใช่ฉันสำเร็จในเมื่อฉันสามารถสร้างอะไรไว้ให้คนอื่นมีความสุขอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องทุกคนต้องช่วยกันเพื่อจะสร้างอนาคตของประเทศไทยที่ดีกว่าที่เป็นอยู่ทุกวันนี้
โหวันนี้ผมได้เรื่องราวที่สนุกแล้วก็มันมากนะฮะในชีวิตของอาจารย์บรูซในวันนี้นะครับผมและรายการต้องขอบคุณมากเลยนะฮะกับเรื่องราวและแรงบันดาลใจของอาจารย์นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ลูกผมเป็นลูกครึ่งแต่ว่าผมไม่ได้เป็นลูกครึ่งผมเป็นคนที่เกิดที่หนึ่งแต่เลือกอีกที่หนึ่ง ที่อเมริกาสังคมมันตั้งบนหลักของกฎหมายแต่ประเทศไทยนะหลักของสังคมคือมิตรภาพเราก็รู้สึกว่าเราอยู่แบบไทยๆมันจะดีกว่า
นี่แหละครับความภาคภูมิใจของดนตรีไทยที่ถูกถ่ายทอดจากความรู้สึกของชาวต่างชาติที่มีหัวใจไทยกับอาจารย์บรูซนั่นเองนะครับและวันนี้ก็หมดเวลาผมแล้วกับรายการ The IDOL คนบันดาลใจกลับมาเจอผมใหม่ทุกวันอังคารเวลา 5 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ